สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องจาวเหนือทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ กับชีวิตประจำวันครับ ชีวิตประจำวันของการเลี้ยงวัวครับ การเลี้ยงควาย เดี๋ยววันนี้ผมจะปล่อยให้เข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวเอาไปแกะเชือกก่อน ต้อนวัวกับฝูงเข้าไปก่อนดีกว่า ไปมา ไปเร็ว ไปเร็ว ช่วงเช้านี้ก็จะเป็นการปล่อยให้กินฟางกลางทุ่งนาครับ จริงๆ เขาจะปล่อยให้กินฟางกันทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านใน ไปเล็มหญ้าบ้างครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยครับ สำหรับควายนี่จะร้อนเลยแหละ ดูเจ้ากำครับ มุ่งหน้ามาหาเจ้ามื่นนะครับ เราต้องสอยเขาก่อน เห็นแล้วก็ต้องสอยครับ สอยกำไปเร็ว จะพาไปเล่นน้ำในห้วยครับ ไป ตัวมันใหญ่ขึ้นครับ มันไม่กลัวละ ดูหญ้ายังมีให้เล็มอยู่ครับ หญ้ายังสวยอยู่ เดี๋ยวแกะเชือกออกครับ ให้เขาเข้าไปด้านใน ข้างในก็ยังชุ่มชื้นอยู่ครับ ยังพอมีหญ้าเกิดใหม่อยู่ ให้พอได้เล็มครับ ดีกว่ากินแต่ฟางอย่างเดียวครับ ให้เล็มหญ้าสั้นๆ บ้าง พอให้ได้ไนโตรเจนธรรมชาติบ้างครับ ไม่ใช่กินแต่ฟางอย่างเดียว จริงๆหญ้าสั้นๆแบบนี้เขาก็ชอบครับ แทะเล็มทั้งวันได้อยู่ แต่ข้อเสียของวัวก็คือการขี้ใส่หญ้านี่แหละ ก็เลยทำให้เขาจะไม่เล็มตรงที่เขาขี้ไว้ครับ ทั้งขี้ทั้งฉี่ มันจะไม่เล็มที่เดิม จะไม่เหมือนควายครับ ควายนี่จะไม่ขี้ลงแปลงหญ้า เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยครับ ไปเลยเข้าไป เร็ว ไปเข้าไป เอาแต่ตัวจ่าฝูงครับ เดี๋ยวทุกตัวก็จะตามมาเอง ไปไปเลย ไป มาเร็ว มาเร็ว จ่าฝูงก็คือจ่าฝูงครับ ทั้งวัวและควาย เดี๋ยวลูกก็จะตามมาครับ นี่ครับ เดินเข้าไปข้างในกันนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะรู้สึกเบื่อเหมือนกันครับ อยู่แต่ข้างนอก กินแต่ฟางอย่างเดียว ดูวัวเขาจะเข้าไปไหม เข้าไปแล้วครับ เห็นควายเข้าไปก่อน ผมก็จะคอยอยู่ท้ายๆครับ กันไม่ให้มีตัวแหกฝูงออกมาครับ ถ้าออกมาตัวนึงก็จะพากันออกมาหมดเลย กักไว้ข้างในสักพักนึงครับ ข้างในนี้อากาศจะเย็น ควายจะชอบ <laughs> ดูครับ ดู ดูครับ คึกคักใหญ่เลย <laughs> นอนกันเต็มเลย อากาศเย็นครับข้างใน ชอบ ข้างนอกจะร้อนครับ ไป ไปแล้ว ตัวใหญ่นะครับ <laughs> ทรงเขาจะหัวจุกหน่อยๆครับ วัวเดินเข้าไปข้างในแล้วครับ ส่วนควายนี่ยังเล่นปักกันอยู่เลย น้ำเย็นครับข้างใน ชุบตัวเสร็จก็เข้าไปแล้วครับ เหลือสะเก็ดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ยังไม่หลุด แต่คิดว่าไม่เกินอาทิตย์น่าจะหลุดครับ เข้าไปแล้ว มันก็จะมีต้นบอนขึ้นมาเยอะครับ เป็นอุปสรรคในการเล็มของวัวและควาย ถือว่าเป็นการเข้ามาพักผ่อนครับ คลายเครียดกันบ้าง หญ้าก็ไม่รกแบบหน้าฝนครับ แต่ข้างในมันจะมีน้ำเนาะ ปล่อยให้ควายได้มาเข้ามาเล่นครับ ควายจะชอบคลุกขี้โคลนครับ ถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ แต่จะเลี้ยงแบบประณีตหน่อยก็แค่อาบน้ำครับ สายยางฉีดน้ำให้ก็ได้ละ <laughs> มีความสุขครับ หญ้าไม่ค่อยกินละ ไม่เหมือนวัวครับ วัวนี่จะก้มหน้าก้มตากินเลย นานๆได้เข้ามาทีนึงครับ เข้ามาด้านในจะอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าอยู่ด้านนอกครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ ควายจะคึกหน่อย คึกคักกว่า เพราะว่าเขาชอบบรรยากาศแบบเละๆ เย็นๆ ครับ จะเข้าไปได้ถึงข้างในต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ ก็สุดทางแล้วครับ ดูครับ ขับถ่าย <laughs> ขับถ่ายลงในนั้นแหละครับ เพิ่มจุลินทรีย์ <laughs> เพิ่มจุลินทรีย์ในน้ำครับผม แต่วัวก็ไม่กินหรอกครับน้ำตรงนี้ เอาอีกแล้ว กลับไหม บางคนเขาก็จะใช้หนังสติ๊กครับในการเลี้ยงควาย แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ครับ เวลายิงไปโดนหนัง โดนบริเวณตัว หรือบางทีอาจจะยิงไปโดนบริเวณดวงตา มันก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ครับ บางทียิงไปโดนลำตัว ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เป็นฝีเป็นอะไรออกมาได้ครับ เป็นหนอง แล้วก็จะมีพวกหนอนแมลงวันครับ วางไข่ใส่อีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม